เราก็ถึงแล้วนะคะวัดศาลาแดงค่ะ
เนาะ
ใช่ ทุกคนค่ะเราก็ถึงวันแล้วนะคะ
ค่ะ
ซื้ออาหารปลา
ตอนนี้นะคะเราก็
อาหารปลา
เสร็จ
แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเหยียบมัน
ตอมจะทำอย่างนั้นด้วยค่ะ
มาตอมโอ้โหเยอะว่ะวันนี้
เยอะมาก
ค่อยๆให้ค่อยๆให้อย่าไปให้นก
อย่าไปให้นกไม่ได้ให้
ตองให้ดี
อ่าฮะ
เออให้ตรงนู้นแหละดีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันกระเด็น นี่มาเหวี่ยงตรงนี้เออจะได้ไม่ร่วงลงไป
แก้วมันถือถนัดกว่า
ๆอะตอมละ โอ้อะตอมให้อาหารปลาแล้วเดี๋ยวอะตอมกินปลาไหมเนี่ย
ไม่กินค่ะ
เอาเร็ว
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ
วันนี้สนุกมากค่ะ
วันนี้เป็นไงเหรอ
ให้อาหารปลา
นะไหนเนาะตอนลองชิมอาหารปลาหน่อยดิมันอร่อยปะ
มันกินไม่ได้
มันกินไม่ได้เหรอ เอ้ย ไอ้น้องตอบลองให้อาหารปลาหน่อยดิ
ไม่ทันดูหรอคะ
ไม่ทันดูไม่ทันเห็นไม่ทันเห็นไม่ทันเห็น โอ้โห
ปลาเยอะมากเยอะกว่าอาหารปลา
เป็นพันตัวเลยค่ะ
ไหนหนูลองนับที่ถึงพันเหรอ
นี่ก็ได้แล้ว
เอา เล่นมั่วแล้วเอาทำอะไรเนี่ยเล่นมั่วแล้ว
เตรียมตัว
ลองไปกินบ้านกันนะคะ
เอ้ยตักปลามากินได้ไงเนี่ย
เอากลับบ้าน
อย่าเอาลงมา ได้กว่า
เดี๋ยวนกมันก็มากิน มันก็จะมาเป็นฝูง โอ้โหดูตรงเต่าไฟฟ้าดิจ้า
โอ้ยน้ำก็ได้แล้วน้ำก็ได้แล้ว
น้ำกัน
โอ้ปลาระเบิดโอ้ปลาระเบิด โอ้ตอม
โอ้โหเปียกหมดแล้วไม่ต้องกลับบ้านแล้วเนี่ย โอ้อาหารปลา อยู่ในเท้า ปลาตุ่ม ระเบิดระเบิดตรงนั้นระเบิด
กันเอ้ยเอ้ยยายถูกตอมบอกอยู่หลังน้อง เอ้ย <laughs> เอาตอมมันเป็นไง <laughs> มันเป็นไงไหนบอกดิ
เต็ม
<laughs> ไหนเป็นไงเราพูดดิ
เต็มไหมคะ โอ้โห
เต็ม
ตอมเอ้ย
โอ้โห โอ้โหเหมือนน้ำทะเลเลยอ่ะ
เอ้ยกระโดดลง
เราให้อาหารปลาเสร็จเราก็ต้องมาล้างมือ
เอาเร็วล้างมือเร็ว
แล้วมันก็จะไหลไปนะคะ
มันไหลไปไหน
ไหลไปให้ปลานั่นค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะขอ
เราก็เสร็จแล้ว ปิดคลิปนะคะ
กดไล
ไอ้กดแชร์
ค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
ช่องไลค์ ช่อง ตุ้งกิ้งตุ้งกิ้ง
บ๊ายบาย
ช่องอะไรคะ
อะตอม
วันนี้มัน
<laughs> คนดูกี่คนนะลูก